อ่าสวัสดีครับ วันนี้เรามาปอกทุเรียนกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็เสาะร่องนะครับเสาะร่องก่อน ดู เอ่อร่องเขานะครับ มันก็จะยาวมาอย่างนี้นะครับ ร่องเขาก็จะมีเป็น ให้ดูร่องเนาะ นะครับ จะมีเป็นทางอย่างนี้มานะครับ ทางตรงๆนะครับ ตรงกลางแล้วก็เอามีดเสาะลงไป อืม นะครับ เสาะร่อง ร่องเห็นชัดเราก็จะ ง่ายนะครับ อ่านี่ครับ อันนี้ดูนะ อันนี้ก็ร่องเห็นไหมครับ เป็นร่องนะครับ ร่องมีเส้นแล้วกรีดอยู่นะครับ แล้วเราก็กดไป อืม อืม
เดี๋ยว
กำลังกินเลยแม่
เดี๋ยวหนูไปดูว่าเขาปลูกที่ห่างขนาดไหนเหลืออยู่อีกสามสิบกว่าต้น
เขาปลูกห่าง แต่ก็ตอนนั้นก็โอเคแม่ไม่ถี่มาก ผมไม่ถี่ที่ผมดูแล้ว นั่งดูอื้อหือ
เหลืออีกสามสิบกว่าต้น
เยอะมาก
สามสิบสามสิบสามต้น
อืม มาสาม
เราจะไปปลูกตรงไหน
หาที่ปลูกไปเรื่อยไหม อืม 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 นะครับอืม
ตอนแรกแม่บอกจะให้เขาทำถี่ๆไปเลยเป็นรั้วไปเลย
อืม เขาวิ่งเขาวิ่งสุดทีโอ้โห
เอาไปสับตรงกลางได้มั้งคือว่าไม่สวย
ได้ระหว่างกลางแม่
อืม
ทุเรียน อันนี้คือทุเรียนอะไรแม่ ทุเรียนโคราชปากช่อง
ปากช่อง
ทุเรียนปากช่องครับ ต้นที่ไหนนะแม่ ตำบลเลยนะแม่
ตำบลปากช่อง
อำเภอปากช่อง แม่เป็น
ตำบลเขาก็เขาก็ตำบลเหมือนกัน
ตำบลเลยแม่ ตำบลปากช่องเหมือนกัน
เออ
นึกว่าเป็นเนี่ย นึกว่าเป็น
โอ้สุกเลย
ตำบลจันทึกสุกสวยมากเลยเอาจานใบหนึ่งเดี๋ยวเพิ่งกินเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ตำบลปากช่องของเขา
ตำบลปากช่อง อ่าเดี๋ยวดูนะครับ สวยงามนะครับ
เนี่ยโอ้ยกำลัง
ทุเรียนนะครับ อ่า คนปอกก็โอเคนะครับ
ไม่มีตังค์ปิดไว้
มือใหม่นะครับ
อืม
ใจตังค์
อ่าอันนี้คือทุเรียนทุเรียนปากช่องนะครับ
ก็นั่นแหละ ก็ได้ตังค์นั้นหนูก็เอามาปิด
อร่อยมาก
ตังค์เสริม
ก็นี่ไงก็ไปปิดห้าหมื่นได้มาห้าหมื่น
เนี่ย
ยังไม่ได้เลย
แต่ยังไม่ได้แล้วได้ปิดห้าหมื่นก็เหลือสามใช่ไหม
<laughs> โอเค อันนี้ไลฟ์สดอยู่นะครับ โอเคอุ้ยยุงกัดแก้ม
ถูกไหม
อืมอืม
เหลือสามหาอีก
มันไม่ได้คุณ
อ่า
หาอีกสามก็หมด
เสร็จแล้วเราก็อุ้ยทุเรียนปากช่อง
ถูกไหม
แม่เปลือกบางมาก เปลือกบางนะครับ เปลือกบางจริงๆนะครับ รสชาติเราต้องชิมนะครับ
แล้วแม่จะให้เขาขึ้นมาเอาเมื่อไหร่หัวแดง
ทุเรียนสวนปากช่องนะครับ
อยู่ในรถ
เราลงไปเอาเลย
ตอนนี้เลยเย็นนี้ได้ไหม
อะไร
เขาอยู่ไหม
น่าจะโทร
อุ้ย
โทรอยู่
เปลือกบางแม่
เราจะได้ตังค์ให้เขา
แม่เปลือกบางมาก
อืม
เปลือกปากช่องเปลือกบางนะครับ
แม่ส่งไปให้เขาดูแล้วใช่ปะ
ส่งแต่อันก่อนนู้น
อันเนี้ยอันเนี้ยถ่ายรูป
ยังยังส่งให้แม่
นะครับ
ส่งไปแล้วไง
เอาละเดี๋ยวแม่เอาไป
ไม่ก็หนูก็ส่งให้แม่ทางนั้น
ลืมละ อืมเดี๋ยวแม่ส่ง
ทุเรียนปากช่อง นะครับ อ่าเทคนิคการปอกทุเรียนง่ายๆนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ
หวานมันอร่อยมาก
หวานมันอร่อยเปลือกบางนะครับทุเรียนพันธุ์ปากช่อง
เออเจ็ดสิบ
นะครับนี่ เทคนิคการปอก
อืม
แม่ซื้อเขาโลเท่าไหร่นะ
ทุเรียน นะครับ
สี่ร้อยน่ะ
โลแม่ซื้อ
โลละเท่าไหร่
ลูกมันอ่ะ
โลร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
อ๋อ
เขาเขาขายขายบนขายทุเรียนเป็นต้นเลยเนาะโอเคขอบคุณ
ขนาดหน้าสวนน่ะเหรอ หน้าสวนเขาก็
น่า
ครับไปฝึกปอกกันนะครับ
ขายร้อยห้าสิบหรอเขาไม่ขายถูกกัน
ไม่ยากนะครับ